เมื่อผมโดน Bully แต่อีกฝ่ายเขินกว่า
ทั้ง 5 ตัวเมื่อเทพทั้ง 4 อยู่ในสนามเนี่ย เราก็จะโดนตียังไงล่ะ มีการเอ็กซ์ซีด้วย number 90 Galaxy Eye โฟตลอดว่ะ คือ <laughs> มึงดูถูกกูเกินไปละ <laughs> เราไปติด Bully คนซะแล้วไง ไปที่ผู้เล่นโดยตรง 2,000 เอาวัตทูน่าขึ้นมือมาดิ วัตทูน่าเอฟเฟกต์ทำงาน เมื่อ search เอาขึ้นมาก็ลงไปได้แบบพิเศษเลยนะ1,800ก็ตี1,800ไปต่อเอฟเฟกต์วัตทูน่าทำงานมาส่ง2ตัวลงสู่สนามแล้วก็ลงมาแบบพิเศษวัดคิวคิตีไปเลยตีผู้เล่นโดยตรงต่อ อย่าเหวออย่าเหวอเพื่อนเพื่อนแบบอย่างงงไปเฮิบส่งกลับเข้า deck ไป Accel Synchro เอาวัดคิเมล่าลงมา แบบพิเศษแล้วก็ 2,400 ตีผู้เล่นโดยตรง สาธุด้วยเพื่อนนี่นะ เป็นไง
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง